เสร็จเรียบร้อย เรามาทานกันนะคะ ว่ารสชาติสมูทตี้มะม่วงของคุณครูจะเป็นอย่างไร เยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ หวาน หอม เย็น ชื่นใจค่ะ ให้เขาเดือดประมาณนี้นะคะ คุณครูก็จะพอแล้วนะคะ ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็จะไปตากมะม่วงกันนะคะ กลิ้งค่ะ กำลังสวยไหมคะนี่ เราจะร่อน ร่อนให้เขาเสมอกันนะคะ แล้วนะคะ มะม่วงกวนของคุณครูตอนนี้ก็ตากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆตอนนี้คุณครูก็ตากมะม่วงกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูกันเอาไว้นี่ค่ะ ก็คิดว่าคงเหนื่อยอะค่ะ เราก็จะต้องทำอะไรหวานๆเย็นๆดื่มกันนะคะ นี่คุณครูก็จะมา ปั่นนะคะ มาปั่นมะม่วง มาปั่นมะม่วง ก็มีน้ำแข็งค่ะ คุณครูใส่มะม่วงลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไป ให้ทานให้ชื่นใจเลยนะคะ ร้อนมากเลย แล้วคุณครูก็มี นมสดค่ะ นมสดนี่ใส่ลงไปเลย ทำน้ำสมูทตี้มะม่วงทานกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ปิดฝา ง่ายๆนะคะ คลายร้อน ดูสิคะ เสร็จเรียบร้อย เรามาทานกันนะคะ ว่ารสชาติสมูทตี้มะม่วงของคุณครูจะเป็นอย่างไร เยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ หวาน หอม เย็น ชื่นใจค่ะ อืม ทานอีกนะคะนี่ สมูทตี้มะม่วง หวาน หอม เย็น ชื่นใจ คลายเหนื่อยเลยค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ในกิจกรรมที่คุณครูนำเสนอก็คือกวนมะม่วงแล้วก็ตากเสร็จเรียบร้อย พร้อมกับทำสมูทตี้มะม่วงทาน คลายร้อน คลายเหนื่อย หวาน หอม มัน เย็น ชื่นใจค่ะ อืม เยี่ยม คุ้มค่ากับความเหนื่อยนะคะ